วันนี้เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าข่าวนี้ต้องเรียนให้ท่านผู้ชมทราบชื่อก่อนนะฮะว่าผ้าเป็นเรื่องของผ้านะฮะ
อืม
ซึ่งอย่างที่เราทราบกันมาแล้วนะฮะว่ามีสมเด็จพระราชวงศ์นะครับได้เสด็จมาแล้วก็เดี๋ยวอธิบายรายละเอียดนิดนึงเขาเรียกว่าผ้าลายขิดนะฮะคุณโนตนะฮะก็เป็นลายพิเศษเป็นลายไทยนะฮะคราวนี้เดี๋ยวก็จะมี
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นผ้าลายพิเศษที่เรียกได้ว่ามาจากสมเด็จพระพันปีหลวงแล้วนะฮะและอีกอันนึงเดี๋ยวจะสงสัยว่าเขาเรียกผ้าลายขอคุณ
อืม ค่ะ
คำว่าผ้าลายขอเนี่ยความหมายก็คือเป็นผ้าลายที่ทำเป็นลวดลายแต่มีความหมายพิเศษแฝงอยู่
อ๋อ
นะครับเช่นพระองค์ท่านเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นสิริวัณวรีใช่ไหมครับก็มีตัว S อย่างเงี้ยเป็นตัวแทนของพระองค์ท่านเรียงมาร้อยอย่างสวยงามเลยเรียกว่านะครับผ้าลายขอนะครับเดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์พิพัฒน์อ่านผิดนะฮะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ตอนแรกก็งงว่าเป็นผ้าลายของหรือเปล่าตรวจสอบดูแล้วเป็นผ้าลายขอนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
สำหรับในวันนี้ทางจังหวัดสงขลาก็ได้ดำเนินนะครับสานต่อนะครับตามที่พระราชประสงค์ของพระองค์ท่านเป็นอย่างดีทีเดียวติดตามได้จากข่าวแรกนะครับจังหวัดสงขลาได้จัดพิธีมอบแบบลายผ้าขิดพระราชทานนะครับชื่อว่าผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญาเพื่อส่งมอบแก่กลุ่มทอผ้าในจังหวัดจะได้นำไปผลิตผ้าตามภูมิปัญญาของแต่ละท้องถิ่นต่อไปติดตามครับ นำท่านผู้ชมนะครับขออนุญาตนำท่านผู้ชมไปที่โรงแรม Green World Palace เลยนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับซึ่งนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนางดาเรศจิตรัตน์ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสงขลาก็ได้เป็นประธานในพิธีมอบแบบลายผ้าขิดพระราชทาน ผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโดยมีสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสงขลาและข้าราชการกระทรวงมหาดไทยเข้าร่วมในพิธีครับ ทั้งนี้นะครับสืบเนื่องมาจากเมื่อวันเสาร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมาครับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ได้เสด็จพระราชดำเนินณศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ทอดพระเนตรการจัดแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนภาคใต้จาก 14 จังหวัดภาคใต้และการจัดนิทรรศการผ้าไทยโบราณ การย้อมสีธรรมชาติและการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นตลอดจนการทอผ้าเกาะยอนะครับ ซึ่งในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงพระราชทานแบบลายผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญาผ่านปลัดกระทรวงมหาดไทยเพื่อเป็นของขวัญให้กับช่างทอผ้าทุกกลุ่มทุกเทคนิคนำไปทอผ้าผลิตผ้าตามอัตลักษณ์และภูมิปัญญาของแต่ละท้องถิ่นทั่วประเทศ ทรงออกแบบผ้าลายพระราชทาน ผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญา โดยได้รับแรงบันดาลพระหทัยนะครับ จากผ้าขิดลายสมเด็จ ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระราชทานแก่ราษฎรนั่นเองครับ อันเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาผ้าไทยให้มีความร่วมสมัย โดยแต่ละลวดลายนั้นมีความหมายที่ลึกซึ้ง แสดงถึงความตั้งพระทัยมั่นของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ในการสืบสานรักษา และต่อยอดพระราชกรณียกิจของสมเด็จย่าของพระองค์ ในการฟื้นคืนภูมิปัญญาผ้าไทยให้ดำรงคงอยู่คู่แผ่นดิน สำหรับในพิธีนั้นนะครับนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้เปิดกรวย ถวายเครื่องราชสักการะเบื้องหน้าพระรูป สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา และกล่าวสำนึกในพระมหากรุณา ความว่าสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา ได้ทรงอุทิศพระองค์ ปฏิบัติบำเพ็ญพระกรณียกิจนานับประการ เพื่ออำนวยประโยชน์สุขแก่อาณาประชาราษฎร์ทรงมุ่งมั่นที่จะสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการอนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรม ภูมิปัญญาหัตถกรรมไทยให้ดำรงอยู่ยั่งยืนตลอดไปครับ ด้วยพระอัจฉริยภาพพระองค์ทรงต่อยอดผสมผสานมุมมองด้านแฟชั่นที่ร่วมสมัย แต่ยังคงไว้นะครับ ซึ่งการสืบสานอัตลักษณ์ เรื่องราวประจำภูมิภาค นับเป็นคุณูปการอย่างยิ่งแก่ปวงชนชาวไทย ได้ทรงพระราชทานแบบลายผ้าชื่อลาย ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี แก่พระสกนิกรชาวไทย อันเป็นสิ่งที่ประจักษ์ชัดถึงพระปรีชาสามารถในการออกแบบ เกิดความเชื่อมั่นว่าความงดงามของผ้าไทยจะคงอยู่คู่กับสังคมไทยนะครับ โดยได้พระราชทานพระอนุญาตให้กรมการพัฒนาชุมชน และสภาสตรีแห่งชาติ ในพระบรมราชินูปถัมภ์จัดประกวดผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นับเป็นมิ่งมงคลต่อการเริ่มต้นกิจกรรมการประกวด นอกจากนี้ยังทรงพระราชทานลายผ้าบาติก3ลาย ได้แก่ปาเต๊ะร่วมใจเทิดไท้เจ้าหญิง ท้องทะเลไทยและป่าแดนใต้ ที่พระองค์ทรงได้แรงบันดาลพระทัยจากการเสด็จไปทอดพระเนตรงานศิลปหัตถกรรมจากภูมิปัญญาพื้นถิ่นในภาคใต้หลายครั้ง และได้ทรงพบเห็นวิถีชีวิต และธรรมชาติของภาคใต้ที่มีเอกลักษณ์ แนวพระดำริทั้งหมดถูกถ่ายทอดลงบนผ้าลายบาติกพระราชทานนี้ เพื่อพระราชทานให้กับช่างฝีมือบาติก เป็นของขวัญตอบแทนมิตรภาพ และความจริงใจที่ประชาชนชาวภาคใต้ได้มอบให้แก่พระองค์ อีกทั้งยังมีการเพิ่มคุณค่าและมูลค่าของผลิตภัณฑ์ด้วยเรื่องราวและความหมายชวนประทับใจเป็นการยกระดับผ้าไทยให้มีความร่วมสมัยสามารถก้าวสู่ระดับสากล เพื่อวิถีชีวิตชุมชนที่ยั่งยืนนะครับเพื่อวิถีชุมชนที่ยั่งยืนเปรียบดังแสงสว่างแห่งวิถีความงดงามนะครับของอัตลักษณ์ไทยส่งผ่านไปสู่พี่น้องประชาชนนำทางให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้และสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนเศรษฐกิจฐานรากอันจะได้เป็นพลังที่จะสืบสานความเป็นไทยให้คงอยู่สืบไปครับ จากนั้นนายเจษฎาจิตรัตน์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนางดาเรศจิตรัตน์ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสงขลาก็ได้เชิญแบบนะครับลายผ้าขิดพระราชทานผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญาเบื้องหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญามอบให้กับนายอำเภอและแม่บ้านมหาดไทยทุกอำเภอเพื่อนำไปมอบให้แก่กลุ่มทอผ้าในการผลิตผ้าตามภูมิปัญญาในแต่ละท้องถิ่นต่อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืมค่ะ
เอาละครับก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีที่ต่อไปจะได้มีการส่งเสริมนะครับแล้วก็สืบสานนะครับอนุรักษ์ลายผ้าไทยเอาไว้ให้คงอยู่สืบไปนั่นเองนะครับก็เป็นสิ่งที่
อืม
น่าภาคภูมิใจของปวงชนชาวไทยนั่นเองนะครับแล้วก็ น้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณนะครับของพระองค์ท่านที่ประทับใจมากๆจากการที่พระสงฆ์นิกรนะครับได้มอบให้แด่พระองค์นะครับจึงได้ เรียกได้ว่าถ่ายทอดออกมาเป็นลายต่างๆนะครับแล้วก็
ค่ะ
ท่านก็ได้ส่งมอบนะฮะแด่ประชาชนด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็จะมีผ้าลายสวยๆนะครับจะได้มีรายได้ให้กับชุมชนท้องถิ่นของเราเยอะๆเลยทีเดียวนะฮะสีสวยไหมฮะนะครับ
อืม อืม
<laughs> แต่ว่าไปแล้วนะฮะก็ทั้งสี
ดูสดใสเลยค่ะอาจารย์
สดใสแล้วก็ลายนะฮะลายก็จะเป็นอะไรที่พิเศษทีเดียวบ้านเรามีอะไรเยอะนะฮะอย่างผ้าทอเกาะยอนะครับนะฮะหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้ก็
อืม อืม
ราคาก็ไม่ย่อยทีเดียวนะฮะน่าจะทำรายได้ให้กับในส่วนของประชาชนเยอะทีเดียวครับผม
ค่ะ ค่ะ